ทำงานอยู่ต้องการไป present งานนะครับกับลูกค้าหรือเจ้านายนะครับ ผมทำงานอยู่ผมแค่ save นะครับ ผมปิดแอปพลิเคชันลงมา ผม save ไว้ตรงนี้นะครับ เอาช้าๆนะครับ แค่ drag แล้วก็ไป drop
อือหือ
ลืมไปเลยนะครับว่า
เฮ้ย
ก่อนหน้านี้เคยใช้แอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อสอง โอ เอส เข้าด้วยกันนะครับ วันนี้ง่ายๆ ไฟล์เรียบร้อยมาแล้วครับ
โอ้ย
ผมวิวผ่าน
เฮ้ย
โอ เอส Office หรือว่า Document to Go ได้เลยนะครับ
เฮ้ย
เรียบร้อย ผมสามารถทบทวนรายงานการประชุมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปประชุมกับลูกค้าได้เลยนะครับ อันนี้คือการสาธิตเบื้องต้นนะครับว่าแอปพลิเคชันเรา เอ่อทำให้ชีวิตทุกท่านเนี่ย สมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตทุกท่านง่ายดายขึ้นนะครับ วันนี้เราสามารถเชื่อม สองระบบปฏิบัติการเข้าด้วยกันอย่าง ไร้พรมแดนนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะมีเครื่องให้ทุกท่านได้ลองเล่นจริงนะครับ ก็วันนี้ฝากเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
นะคะขอเสียง